สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราทานขนมจีนอะไรกันเสร็จแล้วนะคะวันนี้น้องมิ้นก็เปิดถังค่ะถังองุ่นนะคะที่เราดองเอาไว้วันนั้นแล้ววันนี้คือแบบสุดยอดมากเลยอยากให้ทุกคนมาชิมด้วยกันนะคะเสียดายเนาะที่หลายคนไม่อยู่ใกล้เราเนี่ยเราดองไว้เยอะมากเลยอยากให้ชิมใครที่อยู่เนินเบิกหรือใกล้ๆอยากได้อยากชิมก็เขียนมาเนาะจะส่งให้หรือมารับที่บ้านก็ได้นะคะเจอกันบ้านเลขที่43โอเค
อืม เออ เนาะ ตอนเยอะมาก
ทุกคนนี่ดองออกมาแล้วหน้าตาก็เป็นเช่นนี้นะคะขอบคุณพี่สรัญญามากๆเลยนะคะที่เขียนสูตรมาให้วิธีการดองว่าแช่น้ำปูนก่อนนะคะแล้วก็ดอง
โอ้ อืม มันกรอบเนาะ อืม ใช่
ตอนนี้ดองมาก็กี่วันแล้วอะ
ป้านานแล้วนะ
เป็นอาทิตย์แล้วนะเป็นอาทิตย์แล้ว
นานแล้ว
คือสุดยอดแล้วกรอบนะฟังเสียงนะฟังเสียงกรอบนะ
อืมกรอบกรอบเด้อ
นะ
อืมกรอบ
สุดยอดมาก เอา
ใช้มือล้างมือแล้วนะล้างมือแล้วสะอาด
เอาเยอะแล้วเอาเยอะแล้วน้องไม่หน่อยเยอะแล้วเอากี้แตกตายงานนี้ <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอายังไม่หยุดยังไม่หยุด เอากระไปเอากระไป เอาเลยลูกเอา
สูตรไม้มีผงชูรสอยู่แล้วไม่ต้องใส่
เอาอันนี้อะไรอันนี้อะไร
น้ำตาล
นี่น้ำตาลน้ำตาลบ้านเราเขาเรียกว่าน้ำผึ้งค่ะ
อืม
อันนี้บ้านเราเขาเรียกว่าน้ำผึ้ง
แบบน้ำผึ้งเตะน้ำตาลอ่ะใส่น้ำตาลเยอะๆหน่อย
ใจลงไปเลยใจลงไปเลยดีปรีกันได้ดีปรีดีปรี
อืม
นู่นนู่นนู่นดีปรีอันนั้นก็เรียกว่าดีไม่จ่ายนี่อันนี้ดีปรี
อียัง อันนี้นะ นี่เลยดิพี่
อันนี้ดีปรีเอาใจลงไปเลยดีปรีป้งดีปรีป้ง
ใส่ไปแล้ว
เอาใจแล้วใจเลย
ใส่อีกไหม
<laughs> น้องมิ้นต้องเว่าอีสานนะพี่ต้องแหล่งใต้แม่นบ่
อืมใส่อีกบ่
ใส่เลยใจก็ไปเอาไอ้ขี้แตกงานนี้
อืม
เอาคลุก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 
สองคนสมเพื่อนจะได้ขี่แตกขี่แต้มแล้วล่ะ
คลุกเอาจิ้ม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 มาเร็วมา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 จิ้มกันพี่น้องจิ้มจิ้ม
โอ้ย น้ำลายไหล
ชิมชิมชิมเอาอาปากอาปากอาปาก อาปากแล้วไหมเอา
อืม เพื่อน
ก็น้ำผึ้งเลยจ้ะ โอ้แดงฟังรู้เรื่องรู้ภาษาไทย
ใส่อีก ใส่อีก
โอ้ใช่น้ำผึ้งเลย
อืม
อีกก่อน อีกสักอีกก่อน คลุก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 
เอาเดี๋ยวนะ
เอาคลุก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  คลุกคลุกคลุก
โอ้แซ่บเนาะแซ่บ
คลุก เอาจิ้ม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 
แซ่บอีหลี
เอาจิ้มจิ้มอันนี้ว่าพื้นนะอันนี้โรยไม้นะใส่น้ำผึ้งกันไปแล้ว
อืม พอดี
ห้องน้ำอยู่ไหน
เอา
เปรี้ยว ห้องน้ำอยู่ไหนอะบอกป้าหน่อย
ของน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไหน
อื
<laughs> แช่น้ำปูน2
ม
คืนนะสุดยอดมากเลยอะแล้วก็ดองเกลือ
ว่าสองคืน
มาน้องมิ้นจะโชว์ฝีมือในการ
น้ำลายไหล
ปรุง พริกป่นพริกป่นนี้ซื้อมาจากร้านตุรกีนะคะก็เผ็ดใช้ได้อยู่นะ
พริกป่น ตุรกี มันก็โอเคอยู่แต่ก็ไม่เผ็ดมากเหมือนบ้านเรา
ต่อ แล้วก็ต่อไป
น้ำตาลนะคะไม่ใช่ผงชูรส
เอาน้ำตาลใช่ไหมคะ
น้ำตาล
โอเคคอยก็คิดว่าผงนัว
ใส่น้ำตาลนิดนึงนะ
คอยคิดว่าผงนัว
บัว ผงนัวมันเยอะ
มาเป็นผงนัวป่ะ
น้ำตาล อันนี้ปลาร้าใส่ปลาร้าด้วยเนาะ
อ๋อ อีหยังก็ได้ ปลาร้าน้ำปลาร้า
พี่จันจัดการ
อือหืออะไร
อืม
โอ้ย โอ้ย เกินน้ำลายสวดสวดอะไรอ่ะสวดสวด
น้ำปลาใส่เสื้อนะ
ใส่น้ำปลาน้ำปลาร้ามันก็เค็มแล้วอ่ะ
ใส่น้ำ นะ
โอเคตักเลยตักเลย มาเอาช้อนสิมันจะได้เต็มปากเต็มคำเนาะ
อ่ะ แซ่บนะ
อืม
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 พี่แซ่บ
เป็นไงบ้าง
แซ่บปลาร้าแซ่บเด้อ
อืม นี่ องุ่นของเรา
อืม
ทุกคน
แซ่บเนาะ แซ่บนะ เปรี้ยว ถ้าคนที่เป็นประจำเดือนเนี่ยนะมันชอบเนาะ
อืม
พอดีเลย
ไม่รู้แซ่บอะไรแซ่บอีหลี
อืม อืมแซ่บ
อืม
เนาะ
อร่อยมาก อืม
อืม
เชี่ยม นี่ อาปากอ้าปากนะคะอ้าปากค่ะทุกคน แซ่บจริงๆ
อืม
น้ำลายไม่แตกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะท่านผู้ชมขอโทษนะคะที่ทำให้มันเลย ขอโทษนะคะที่ทำให้น้ำลายแตก เห็นไหมขนาดพูดน้ำลายยังไหลออกมา
แต่เนาะ
บ้านมีกุ้งแห้งมีเอามาโรยๆเนาะ
จริง
มา เธอคำฉันคำเธอคำฉันคำแล้วเราก็ไปเจอกันที่ห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำดีมาก
<laughs> อืม
อืม เปรี้ยว
สุดยอด
เปรี้ยวพอดีเนาะ
ใครอยู่เมืองเนิร์นเบิร์กว่างั้น
อืม ไม่ไกลเนาะ
โอเค ทุกคนใครอยู่เนิร์นเบิร์กอยากกินของดองของเปรี้ยว คนท้องคนไส้มา
คนท้องเนาะจริงนะ
พิกัดบ้านเลขที่43
อืม
แม่ใส่น้ำปลาร้าอะไรเอาหยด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 น้ำอีกใส่น้ำอีกใส่น้ำน้ำบ่เอาปลาร้า บ่เอาปลาร้าเอาน้ำมานี่เอาน้ำมานี่มันผสมแล้ว มันคือเซ็ตอันนี้ใส่ผงนัวบ่เมื่อกี้ใส่บ่บ่ได้ใส่ผงนัวอีดี
บ่ได้ใส่
อ้าวบ่ได้ใส่เอาเติม
ใส่แค่น้ำตาล
เอาเติม อันนี้คือองุ่นดองนะคะองุ่นดองค่ะ <laughs> ขอน้ำแน่เออน้ำโอนอ้ำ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 เอาไว้ เอา
แซ่บนะ
มันแซ่บมากเธอเธอต้องกินพูนๆแบบนี้
นี่แซ่บเลยอ่ะ
ใส่น้ำเยอะๆน้ำปลาร้า
หรือว่ากินสองคน มันถึงอร่อย หรือว่ากินสองคนนะเนี่ยมัน
อร่อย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  ขอบคุณที
เบิ้ล
ขอบคุณทีที่ให้สูตรมาดองเจน้ำปูนเลยตึงกะเจน้ำเกลือ
รุ่นนี้ต้องเบิ้ล
ตึงกะเจน้ำตาลอ้าย โรยแก่ตาย
รุ่นนี้ต้องเบิ้ล
โรยจังหู ขี้เหนียวน้ำนี่เห็นไหม นี่ นี่ น้ำเยิ้ม
เห็นไหมน้ำเยอะ
ๆองุ่นดององุ่นดองแซ่บๆโอ้โหดองรอบนี้สุดยอดกว่าทุกครั้งเลยเพราะว่าเราเก็บองุ่น ตอนที่ยังไม่แก่ ตอนที่กำลังดีมากเนาะ
กำลังดี
แล้วก็เคี้ยวเม็ดเคี้ยวเปลือกได้หมดเลยโอ้สุดยอดมากเอาคำนี้ให้กับทุกคนนะคะอาปากอาปากอ้ำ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  ทานเร็ว อร่อยมากๆเลย เปรี้ยวกำลังดี เผ็ดกำลังดี เค็มหวานกำลังดีอ้าปากเดี๋ยวเดี๋ยวป้อนให้อ้าปากอ้าปากอ้าปากอ้าม
อยาก เห็นดีมือถือ